สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนาใหม่ มันไม่เข้าเอาใหม่ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ลาวพัฒนา ออกตรงกับเลขไทยเลยเนาะ ตัวนี้เป็นสูตรล่างเลย แต่กันบนด้วย 16/7/68 ตรงกับเลขไทยเลย ตัวนี้ออกเลขไทยออกบ่าย อันนี้ออก2 ทุ่ม จะย้อนดูที่37 62 34เอาใหม่ เราจะใช้ตัวใหม่ เอาตัวเก่าเลยแต่ ทำไม หมื่นสองครั้ง พันหนึ่งครั้ง บวก7คงที่ ตัวนี้ยังเข้ายังไม่หลุดเอามาต่ออีก แสนบวกหน่วย แสนบวกหน่วยนี่เอาไปที่นึงแล้วแต่ยัง เอากลับมาใส่อีก กระดาษเป็นจังไดวะ จับคู่77 78 87 88เอามาที่88เอาสุดบนเนาะสุดบนหรือบนล่างบนล่าง สุดบนแต่เป็นล่างด้วยบางที สุดล่างแต่มาเป็นบนด้วย ต่อมาเลขที่ออกก็คือ ใส่ละ156 988 หมื่นสองครั้งบวก7คงที่พันหนึ่งครั้งบวก7คงที่ หน่วยบวก แสนบวกหน่วย5 2เป็น10เอาเลย บวก6บวก7 1 บวก 8 6 บวก 7 เป็น 13 4 1 บวก 8 เป็น 9 0 จับคู่ก็คือ 39 30 49 40 จับตา 30 49 เด้อ 30 กับ 49 มันจะเป็นเลขล่างไทยเด้ เพราะว่ามันเอาของเรามาออกก่อนแล้ว เอา 5 บวก 6 หาหลักร้อยเนาะ 5 บวก 6 หาหลักร้อยก็คือ 1 3 0 2 3 0 ไม่ตรงกันเลย 7 บวก 6 เป็น 13 3 4 20 91 30 20 30 ลัดหน้าลัดหลังเลยศูนย์ 0 สองครั้งบวก7คงที่ <laughs> ลีลา เอาที่แสนบวก หน่วย 0 บวก 9 บวก 1 2 บวก 0 เท่ากับ 9 บวก 1 เป็น 0 1 เอาบวก 1 จังเลย บวก 7โอ้ย ได้ 6 กับ 7 62 63 72 73ลองเอาหลักร้อยใหม่สิ 09 56 12 09 90 <laughs> จะเน้นตัวไหนมาที่63เนาะ 963 063 สี่หางจัดเต็ม แต่เน้นที่63 73หลักร้อยใช้ตัวนี้กับตัวนี้6จะมาอีกไหม เพราะว่ามัน จัดอันนี้กันไว้สี่หางจัดเต็ม ผิดถูกขออภัยนะคะ แคปไว้ลุ้น ดูคำเตือนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า